สวัสดีค่ะ Best Practice ประจำเดือนมีนาคมนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอนาดีจะพาทุกท่านไปดูการดำเนินงาน โครงการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรกันค่ะ การเผาในพื้นที่การเกษตรเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ ผลผลิตที่ได้รับต่ำกว่าที่ควรจะเป็น และเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศที่สำคัญแหล่งหนึ่ง ซึ่งก่อให้เกิดฝุ่นละออง หมอกควัน ก๊าซพิษ เถ้า และเขม่าวควันระบายสู่ชั้นบรรยากาศ ส่งผลทำให้เกิดปัญหาหมอกควันปกคลุมประเทศไทย โลกร้อนขึ้น และมีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน สำนักงานเกษตรอำเภอนาดีได้ให้ความสำคัญและแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ และพัฒนาศักยภาพเกษตรกรพื้นที่นำร่องกลุ่มใหม่ โดยมีเป้าหมาย เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ ให้เกษตรกร ตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น และนำเสนอทางเลือกในการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพื่อทดแทนการเผา สร้างการมีส่วนร่วมของเกษตรกร ในการป้องกัน และแก้ไขการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรของอำเภอนาดี จัดขึ้นเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก ตำบลสัมพันตา อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี โดยมีนายวิสุทธิ์ สว่างอุระ เกษตรอำเภอนาดี เป็นประธานในพิธีเปิด ส่วนภายในงานจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปติดตามกันค่ะ
คุณลุงไปไหนกัน
ไปไถกบตอซัง
เอ้าเขาไม่เผากันแล้วเหรอ
อุ้ยเขาเลิกเผามาตั้งนานแล้ว
การไถกลบตอซัง นอกจากจะช่วยลดปัญหาการเผาแล้ว ยังเกิดประโยชน์ต่อการผลิตพืชหลายประการ ไม่ว่าจะเป็น 1. ช่วยปรับโครงสร้างดินให้เหมาะสมต่อการเพาะปลูก 2. ส่งผลให้ดินโปร่ง รากพืชชอนไชง่าย พืชหาอาหารได้ง่าย ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี 3. เป็นการพลิกให้ไข่แมลง เชื้อโรค และวัชพืชที่สะสมในดิน กลับขึ้นมา และถูกทำลายด้วยแสงแดด ลดปัญหาเรื่องของโรคพืช แมลง และวัชพืชได้ หลังจากไถกลบจะทำการหว่านปอเทือง โดยจะใช้เมล็ดประมาณ 3-5 กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อปอเทืองอายุ 50-60 วัน จะไถกลบเพื่อใช้เป็นพืชปุ๋ยสด ช่วยในการปรับปรุงบำรุงดิน เนื่องจากเป็นพืชตระกูลถั่วที่มีไนโตรเจนสูง นอกจากนั้นยังมีกิจกรรม การถ่ายทอดความรู้เรื่องการหยุดเผาในพื้นที่ทางการเกษตร โดยเน้นย้ำถึงข้อเสียและผลกระทบของการเผา โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอนาดี การบรรยายให้ความรู้เรื่องการปรับปรุงดิน โดยนางสาววราลักษณ์ภาคภูมิ เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญการ จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดปราจีนบุรี และการบรรยายเรื่องผลกระทบจาก PM 2.5 ต่อสุขภาพ โดยนายนิสิตศรีพุ่ม สาธารณสุขอำเภอนาดี สำนักงานเกษตรอำเภอนาดี หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การจัดกิจกรรมครั้งนี้จะช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจ และช่วยให้เกษตรกรได้ตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเผา สามารถเลือกใช้เทคโนโลยีการเกษตรทดแทนการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ